ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนี่ก็ผมนะฮะ PLAYDooTV นะครับแล้วอะไรก็ดูไปนะครับผมนะฮะก็ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับเกม naruto Mobile นะครับผมก็ห่างหายไปนานนะครับผมสำหรับเกม naruto Mobile นะฮะก็ไม่ได้เข้ามา update อะไรเลยนะครับผมนะฮะก็ เมื่อแต่ก็ตอนนี้เมื่อเร็วๆนี้นะครับเมื่อประมาณวันที่ 18 หรือ 19 ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มี patch ใหม่เข้ามานะฮะเป็น patch ใหญ่เลย นะครับผมนะฮะก็ตอนนี้ก็ patch ที่อัปเดตเนี่ยก็ตอนนี้ก็เข้าสู่เนื้อเรื่องของตอนโตแล้วนะครับผมก็เป็นภาคโตแล้วนะฮะอย่างที่เห็นกันในคลิปนะครับผมก็ได้มีการเปลี่ยนนะฮะฉากเป็น ในเรื่องของเป็นตัวละครตอนโตแล้วนะครับผมนะฮะก็ตอนนี้ก็มีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ มีตัวละครในภาคโตเข้ามาบ้างแล้วนะครับนะฮะโอเคนะฮะแล้วครับดูกันเลยนะฮะ
見たか、これが俺の真実だ。
ขอเร่งเสียงนิดนึง นะฮะตอนนี้ก็ มาอยู่ในฉากหลักของเกมนะครับผมก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากก่อนหน้านี้เลยนะครับมีเปลี่ยนแปลงอยู่จุดเดียวนะครับนั่นคือที่หน้าผานะฮะจะมีรูป ซึนาเดะเพิ่มเข้ามานะครับผมนะฮะก็อัปเดตแค่ตรงนี้นะครับก็อัปเดตแค่ตรงนี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก่อนโอเค นะครับ ก็เนื้อเรื่องนะฮะก็ที่บอกก็คือว่า มีเนื้อเรื่อง ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมก็เป็นเนื้อเรื่องตอนโตนะครับผมหลังจากที่ เสร็จสิ้น ก็เล่นจบภาคเด็กแล้วนะฮะที่ นารูโตะกับซาสึเกะสู้กันนะฮะ แล้วก็จะเข้าสู่ในเรื่องภาคโตนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเดอิดาระ นะน่าจะเริ่มตรงที่สู้กับซาสุรินะครับ นะฮะ ก็ตอนนี้ผมยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน request ที่เลเวล70นะครับ นะฮะก็ ตอนนี้ผมเลเวล68นะฮะกำลังจะ69นะครับก็ บอกเลยว่าพักหลังๆเนี่ย เลเวลขึ้นยากมากยากจริงนะนี่คือผมเล่นทุกวันนะฮะ ยัง แบบเลือดตาแทบกระเด็นนะครับ นะเดี๋ยวดู แป๊บหนึ่งนะฮะว่ามีอีเวนต์นะ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์ เข้ามาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เดือนหน้าก็จะแจกตัวละครนี้ด้วยนะครับตัวละคร อาจารย์อิลุกะ นะครับผมน่าจะเป็นคลาส C นะฮะ ก็เดือนหน้าเดี๋ยวก็มาดูกันนะว่าจะแจก น่าจะแจกแหละ เพราะว่ามันบอกแล้ว แจกเดือนหน้าแจกแน่นอนนะครับ แล้วก็อีเวนต์นี้ก็คือว่าเป็นให้เก็บคัมภีร์นะฮะ จากด่าน 3 ด่านนี้นะครับ เป็นพวกเก็บเศษตัวละคร เอ้ย เก็บ เนื้อเรื่องนะ พวก จากเนื้อเรื่อง แล้วก็เก็บเศษ skill นะครับผม แล้วก็ อะไรอีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้ว อ๋อ เก็บเศษตัวละครนะครับ แต่ว่ามันจะสุ่ม drop คัมภีร์นะฮะ ก็เอามาสุ่ม นะครับ เพื่อมันจะเป็นตัวละครใหม่ๆนะฮะ ให้เราได้เล่นกันนะครับ แล้วก็จะได้ เศษตัวละครนะฮะ ไปเก็บสะสมนะครับ แล้วก็เอาไปแลกของที่มันมีได้นะครับ ก็จะมีหลายคลาสเลย คลาส B คลาส C คลาส A แล้วก็คลาส S นะฮะ ก็มันจะมีของรางวัลอยู่นะครับ ก็เก็บตามที่มัน ต้องการนะ แล้วก็ไปแลกของมาใช้ได้นะฮะ ก็ตอนนี้ ที่แจกอยู่ก็มีเศษของนารูโตะตอนโต นะครับ หลายคนคงจะได้แล้วแหละนะ นารูโตะตอนโต เพราะว่าก็อีเวนต์ก็ เพิ่งจะหมดไปเมื่อเดือนที่แล้ว เอ๊ะ เมื่อเดือนที่แล้วสิ เมื่อประมาณกลางเดือน นี้เอง นะฮะ ลองสักอันสิ ได้เล่นอิทาจินะครับ ลองเล่นอิทาจิ
分身大爆破。読み。分身大爆破。
นะฮะ ก็จะได้เศษตัวละคร มาชิ้นหนึ่ง นะครับ ก็เนี่ยก็เอาไปเก็บไว้ที่แรกพวกเนี้ยนะฮะ แต่ตัวละครพวกนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนจิตอนนี้ยังไม่มีนะตอนโตยังไม่มีเข้ามา แล้วก็กาละ ยังไม่มานะครับ ใครอีกอ่ะ เมื่อกี้เหมือนเห็นรุ่น4แบบ คงไม่ใช่ โอเคนะฮะก็ มี2ตัวนะครับที่ยังให้ทดลองเล่น ที่ยังไม่เพิ่มเข้ามาในเกมนะฮะ โอเคนะครับ ก็มารีวิวอีเวนต์นิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค มาดูตัวละครกันสินะฮะ ตอนนี้ตัวละครก็ มีพอสมควร <coughs> นะครับ ก็ มีพอสมควร นะตอนนี้ก็อยากได้อิทาจิมากเลยนะครับอีก4ชิ้นนะครับ ก็ พยายามตะบี้ตะบันสะเก็บทองแล้วก็เอาไปซื้อนะฮะก็ยังไม่ได้สักทีนะครับไม่ออกเลยสุ่มแทบเลือดกระเด็นหมดไปเป็นหมื่นเพชรนะฮะ ยังไม่ได้เลย นะ นั่นนะฮะก็จะมีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามานะฮะแต่ตอนโตแล้วนะซาอิอะไรเงี้ยนะครับ
あの程度の相手、
ก็ตอนนี้ก็มีอีเวนต์นะขายซาสึเกะตัวนี้นะครับผมก็ใครที่มีทองถึงนะฮะประมาณ
問題ない。
1,680 ทอง นะครับก็ซื้อได้เลยนะฮะ นะฮะ ก็จะขายประมาณ2วันนะครับผม2วันเท่านั้นนะครับ ก็รีบซื้อนะฮะรีบซื้อ อันนี้ผมเสียดายมากเลยนะทองไม่ถึงมีอยู่ 1,158 นะฮะ จะเก็บซะหน่อยไม่น่าเอาไปสุ่มตัวละครหมดเลยนะฮะ เสียดายมาก นะก็คง รออีเวนต์หน้าแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะวันนี้ก็ เข้ามา update นะว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะก็ เข้ามาแชร์กันครับเข้ามาแชร์กันนะฮะว่าตอนนี้ ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่นะฮะตอนนี้เวลอะไรกันแล้วนะครับผมแล้วก็ ตัวละครที่ชอบเนี่ย คืออะไรตัวละครไหนนะฮะ นะตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยได้เล่นอะไรเลยนะฮะ ก็ตัวละครที่ผมชอบตอนนี้ก็มีแค่คิซาเมะนะครับที่ใช้อยู่นะฮะก็ตัวอื่นก็มีนะ อาจารย์ไกกับอาซึมะเนี่ยแต่มัน skill มันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่มีคิซาเมะเนี่ยโจมตี skill ที่กว้างสุดแล้วก็เลยใช้คิซาเมะ นะฮะ
私もまだまだですね。
ก็เป็นตัวที่ผมชอบสุดแล้วนะฮะในเสียงตอนนี้ที่มีตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าได้อิทาจิก็คงใช้อิทาจิแหละนะฮะก็เก็บอยู่ นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เข้ามา update นะครับนิดหนึ่งว่ามันมี patch ใหม่เข้ามาแล้วนะฮะใครที่อยากจะเล่นก็ ไป Download มาเล่นได้นะครับ นะโหลดไม่เป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยว อยากเข้ากลุ่มใครที่ยังไม่มีกลุ่มที่เล่นเกมไม่อยู่หรือว่ายังไม่มีกลุ่มแล้วก็บอกมาได้เดี๋ยว เอาลิงก์กลุ่มเกมนี้นะครับกลุ่มคนไทยนะครับไปแปะให้นะครับกลุ่ม Facebook นะก็เดี๋ยวไปแปะไว้ให้แล้วก็ให้ไปกดเข้าร่วมเดี๋ยวไปให้เขากดรับให้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับผม นะฮะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ในปีนี้ก็จะมีเกมนารูโตะออกใหม่ด้วยใช่ไหมเป็นเกมมือถือนะฮะเกมมือถือนี่แหละก็ชื่อนารูโตะเบสซิ่งนะน่าจะใช่นะครับในปีนี้แหละก็รอดูกันนะเพราะว่าตอนนี้ก็มีแค่หน้าเว็บของมันนะฮะที่เปิดตัวมาไม่นานนี้เองนะครับ ก็โอเคนะครับไว้เจอกันนะครับ เมื่อ เกมนั้นเกมนารูโตะเบสซิ่งเปิดตัวนะครับ ก็คงจะมารีวิวให้แน่นอนนะฮะจะไม่รีบมารีวิวให้ดูแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เป็นคอนารูโตะนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น แฟนนารูโตะนะฮะชอบมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เอามาอัปเดตกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ ความคืบหน้านะครับโอเคนะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่า จะมาทำ รีวิวอะไรหรือว่าจะมาอัปเดตอะไรให้ฟังนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับมีอะไรก็ทิ้งคำถามไว้นะครับอยากเข้ากลุ่มก็คอมเมนต์มาทักมานะครับเดี๋ยวจะ แปะลิงก์แล้วก็ดึงเข้ากลุ่มให้นะครับ โอเคนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
つながりを断ち切り、力を求めて闇へと向かううちはサスケ。つながりを守るため、絆を吠える渦巻きナルト。終末の谷。互いに友だと認める二人が拳を合わせる。光か闇か、結末にあるものは。
知ってるか、ナルト。一流の忍び同士なら、拳を一度交えただけで互いの心の内が読め。お前は甘いな、ナルト。どうだ、お前には本当の心の内が読めたか。この俺の千鳥しないにしようぜ。この戦いを、これまでの戦いを。
間違いねえじゃねえか。お前は。
本気で本気で俺を消すつもりなのか。千鳥！でもなんでかわからねえけど、俺はお前をオロチマルなんかに取られたくねえんだってばよ。だから俺はお前を止めるんだってばよ。サスケ！千鳥！
戦いは終わり、うちはサスケは闇へと消えた。果たして絆は断ち切られたのか。否、渦巻き naruto は諦めることはない。その手を伸ばし続けるため、今一度強き意志と共に歩き出す。そう、naruto とサスケの物語はまだ始まったばかり。道はまだ続いている。